จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงมากอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยในแถบอีสานใต้นะครับโดยเฉพาะที่บ้านตากลางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นั้นได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ โครงการส่งเสริมอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลโดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ไปลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลกันที่ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตากลางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้พัฒนาหมู่บ้านช้างแห่งนี้ให้เป็น Elephant World เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มาเที่ยวชมวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างและการแสดงของช้างแสนรู้รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายในโลกของช้างที่บ้านตากลางครับ
ที่นี่เป็น Elephant World ฮะเป็นสถานที่เลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จะมีอยู่2ส่วน ส่วนนี้เนี่ยเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ดูแลช้างอยู่ประมาณ 80 เชือก ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นขององค์การสวนสัตว์ จะมีช้างอยู่ประมาณ 200 เชือก ตรงนี้นี่จะไม่รวมช้างตกงานที่ตอนนี้กลับมาที่จังหวัดสุรินทร์เราอีกประมาณ 200 เชือก
เป็นแหล่งรวมช้างที่ มากที่สุดในโลกจะทำกินเนสบุ๊กนะครับให้เกิดความยิ่งใหญ่ของการมีช้างอยู่ที่เดียวกันเป็นจำนวนหลายร้อยเชือก มาณที่นี้ตำบลกระโพบ้านตะกลางนี่นะครับอย่างที่ได้คุยกันไว้นะครับแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดอย่างที่ทราบกันดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการประชาสัมพันธ์ประสานไปแล้วนะฮะว่าจะมากันก็ต้องรอวันเวลาข้างหน้านั่นแหละครับ
เรามีความพร้อมที่จะรองรับแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เป็น ผู้ที่นั่งวีลแชร์นะคะ โดยเฉพาะที่ Elephant World ที่นี่นะคะ เราพร้อมรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชมบรรยากาศของวิถีชุมชนช้างนะคะ ก็ต่อยอดจากทางอปท.ที่พัฒนามาเราก็ต่อยอดทางการตลาดเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เพื่อคนทั้งมวลเลยนะคะ
นี่ดูอารยสถาปัตย์ซะก่อนนี่เห็นไหมฮะเราก็ทำให้มันกลมกลืนแล้วก็ไม่ขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมนะท่านนายกเนี่ยนะท่านผู้ว่าฮะ
ไปได้สบายๆฮะ
ดูครับนี่ New Normal เห็นไหมมาก็ต้องผ่านหลายด่านหน่อยนะครับ
<laughs>
โอ้โหนี่ฮะ ทุกสภาพร่างกายได้ขึ้นมาเที่ยวชมเหมือนคนทั่วไปนะท่านผู้ว่าครับทำให้ทุกคนนี่เสมอภาคกันเลย
ครับ ครับก็เนี่ยฮะสถานที่อย่างที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่คนมามากที่สุดจำเป็นจะต้องรองรับสำหรับคนทุกรูปแบบ
โอ
นะฮะสามารถเข้ามาได้ครับ
้ครับ เส้นทางสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ใช้รถเข็นที่หมู่บ้านช้างแห่งนี้ท่านสามารถนำรถเข้ามาจอดในบริเวณลานจอดรถด้านในซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังส่วนจัดแสดงต่างๆเกี่ยวกับช้างและอาคารสำหรับขี่ช้างเที่ยวชมหมู่บ้านช้างก็มีทางลาดให้มนุษย์ล้อสามารถเข็นขึ้นไปขี่ช้างในบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นและประทับใจครับ วันนี้เรามาสัมผัสจิตวิญญาณเมืองช้างถึงสุรินทร์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของสุรินทร์ไงบ้างครับช้างนี่ครับ
ช้างนี่คือชีวิตของคนสุรินทร์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของคนสุรินทร์เลยจังหวัดสุรินทร์นี่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยากให้มาเที่ยวชมกันลองมานั่งหลังช้างนี่ฮะ
ส่วนข้อแนะนำในการปรับปรุงพัฒนาอารยสถาปัตย์ที่หมู่บ้านช้างก็ต้องขอเน้นเรื่องที่จอดรถสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นซึ่งตามกฎกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้สถานที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจะต้องจัดทำที่จอดรถสำหรับผู้พิการอย่างน้อย4คันจากที่จอดรถปกติ100คันแรกโดยต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า 2.4 เมตรยาว 6 เมตรและให้มีพื้นที่โดยรอบ 1 เมตรต้องมีที่ว่างด้านข้างที่จอดรถที่มีพื้นผิวเรียบและมีระดับเสมอกันเพื่อให้คนที่ใช้รถเข็นสามารถเคลื่อนย้ายตัวได้ระหว่างเก้าอี้รถเข็นกับตัวรถเพียงพอสำหรับการเปิดปิดประตูได้โดยสะดวกและปลอดภัยและต้องมีป้ายแสดงที่จอดรถสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชราขนาดกว้างและยาวไม่น้อยกว่า 30 เซนติเมตรติดตั้งอยู่สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 2 เมตรครับ นั่นแหละครับเติมอีกนิดปรับอีกหน่อยพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวกันได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ